สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ถ้าคลิกเข้ามาดูในเรื่องนี้นะครับ เรียนเพื่อนๆก่อนเลยว่า นี่ไม่ใช่วิชาที่จะมาสอนอะไรเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของการเชิญชวนเพื่อนๆให้ก้าวมาสู่อีก step หนึ่งของการที่จะเข้าสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างแท้จริง การเป็นของธุรกิจหรือว่าเราอาจจะเรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการนี่ก็ตามนะฮะ ถ้ามีจังหวะการย่างก้าวเนี่ย ในแต่ละธุรกิจจะต่างกัน คนทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ก็จะมีย่างก้าวต่างกัน คนทำออนไลน์แต่ว่ามี Product ก็จะย่างก้าวต่างกัน ในการที่จะเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมครับ จากที่ผมได้เล่าเรื่องต่างๆมาแล้วเนี่ย จะเห็นว่าการเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย ในทางการทำธุรกิจเครือข่าย หลายๆคนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการจริง เพียงแต่ว่าเข้าไปเพื่อทำงานตามแผนธุรกิจของบริษัท แล้วคาดหวังว่าตัวเองจะมีรายรับแบบท่วมท้น ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนฝันต่อไปนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมจะมาเริ่มต้นเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องของความฝัน แต่จะเป็นเรื่องของการที่ทำให้ครอบครัวคนไทยธรรมดาธรรมดาเนี่ยได้เป็นเจ้าของกิจการจริงๆ แล้วต้องทำงานจริงๆ แต่เป็นการทำงานจริงๆ แบบที่ มีความคิดอันชาญฉลาดเป็นฐานรองรับ ความคิดอันชาญฉลาดเนี่ยจะค่อยๆมาแทรกในทฤษฎีความง่าย แล้วก็สร้างเครื่องมือออนไลน์ต่างๆ ให้เพื่อนๆเอาไปใช้ อย่างเช่นสิ่งที่ผมกำลังจะสร้างให้เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เราได้สร้างโรงเรียนขึ้นมานะครับ Learn Free School เนี่ย เป็นโรงเรียนหลักแล้ว คราวนี้เพื่อนๆสามารถจะเป็นเจ้าของ Learn Free School ได้เหมือนกันทุกคน เพียงแต่ว่า นัยยะคือการเป็นสาขานะครับ แต่การแสดงออกเนี่ยทุกคนมีความเหมือนกันหมด คือมีความเป็นเจ้าของ เวลาเราทำการตลาดเนี่ยจะไม่มีใครมองเห็น back office ของเราว่าคนที่โพสต์มานะเป็นใครนะครับ ทุกคนเข้ามาเรียน เข้ามาเรียนเพราะ media แล้วก็ตัดสินใจเพราะการที่ media เชิญชวนนะครับ media ที่ผมว่าก็คือสามภาษาที่ผมได้อธิบายมาในเทปอื่นๆแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของการที่เราจะเป็นเจ้าของสาขาเนี่ย เป้าหมายก็คือว่า เวลาที่ผมจะเชิญชวนให้เพื่อนๆเข้ามาเป็นเจ้าของโรงเรียนสาขา เพื่อให้คนที่จะมาเป็นเจ้าของกิจการในเดือนหน้าเนี่ยนะครับ ได้เป็นเจ้าของมีเดียทางการตลาดจริงๆซะก่อนในเดือนนี้ หมายความว่าอย่างนี้ฮะ เดือนหน้าเนี่ย เราจะเป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของกิจการเนี่ย จะมีเครื่องมือต่างๆในการทำงานเยอะมากนะครับ แต่หนึ่งในการเป็นเจ้าของกิจการ แล้วต้องมีเครื่องมือหลักก็คือเครื่องมือในการทำการตลาด ถ้าณวันนี้เนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ย มีโอกาสได้เป็นเจ้าของเครื่องมือการตลาดชั้นยอดจริงๆ ผมเชื่อว่าเขาก็จะมั่นใจว่าเครื่องมือในการบริหารกิจการของเขาเนี่ยให้มีการแผ่สาขาออกไปเรื่อยๆ เป็นเครื่องมือที่ทรงคุณภาพเหมือนกัน เราจึงสร้าง status หรือว่าสถานะให้เขาเป็นเจ้าของโรงเรียนหรือเจ้าของ media ด้วยตัวของเขาเองก่อน เสร็จแล้วเนี่ยพอเป็นเจ้าของโรงเรียนแล้ว ในการที่เขาจะ เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเขามี media หลักในการทำการตลาดอย่างนี้เขามั่นใจ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมต้องเตรียมให้เพื่อนๆค่อนข้างเยอะนะครับ กระบวนการต่างๆของการที่จะมาเป็นเจ้าของโรงเรียนสาขาเนี่ยนะครับ หลังจากที่เรา say yes แล้วเนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือว่าผมเองเนี่ยได้ส่ง to package ให้นะครับ ซึ่งเป็น Facebook Package นะครับ แล้วก็เป็น Attraction Package ซึ่งในนั้นเนี่ยมีกลไกการทำงานแบบออโต้ทั้งหมดนะครับ รวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆด้วย เพื่อให้เราทำไมครับ ให้เราสามารถจะ branding ตัวเองให้เป็น The Star ใน Facebook นะครับ พอคนรู้จักเราแล้วนะครับ ต่อไปเราโพสต์อะไรเนี่ย เขาจะคิดบวกกับเรานะครับ เวลาที่เราโพสต์ไปแล้วเราจะโปรโมทแฟนเพจ แฟนเพจคืออะไรครับ คือโรงเรียนของเรา จุดสำคัญแล้วนะครับ แฟนเพจก็คือสิ่งที่จะเป็นหน้าตาโรงเรียนของเรา ซึ่งเป็นโรงเรียนสาขานั่นเอง และการที่เราจะเป็นเจ้าของโรงเรียนเนี่ย มันต้องมีคู่มือในการเป็นเจ้าของโรงเรียนนะครับ ไม่ใช่เราแค่สร้างแฟนเพจเป็น นั่นเป็นเรื่องของ Facebook แต่แฟนเพจของเราเป็นเรื่องมีเดียในการที่เราจะทำการตลาดของเรานะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีคู่มือในการเป็นเจ้าของโรงเรียน กิจวัตรของเจ้าของโรงเรียนนะครับ ก็คือโปรโมทให้คนเข้ามาเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นกิจวัตรเนี่ยในการทำการตลาดด้วยการโพสต์ และก็ในการสร้างคอนเทนต์ต่างๆนะครับ จะเป็นเรื่องสำคัญของเจ้าของโรงเรียน พอเป็นเจ้าของโรงเรียนได้แล้วนะครับ ก็เป็นเจ้าของกิจการ พอเป็นเจ้าของกิจการ ภาระหน้าที่ของเจ้าของกิจการ จะมากกว่าการเป็นเจ้าของโรงเรียนธรรมดา นี่คือกลยุทธ์ และการใช้กลยุทธ์ในการที่ให้เขาเข้ามาเป็นเจ้าของโรงเรียนเนี่ย เพื่ออะไรครับ เพื่อต้องการให้ทุกคนเนี่ยอยากเป็นเจ้าของโรงเรียน อยากเป็นเจ้าของกิจการ แล้วตัดสินใจโดยเร็วนะครับ ทำไมถึงต้องโดยเร็ว เพราะโอกาสที่เราสามารถที่จะนำสื่อทั้งหมดที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยไปช่วยคนจะได้เกิดขึ้นเร็วตามไปด้วยนะครับ มาดูนะครับ เราจะเห็นความพร้อมสุดๆเลยในทุกๆด้านที่ผมเตรียมไว้ให้ เพื่อให้เพื่อนได้เข้ามาเป็นเจ้าของโรงเรียนด้วยกัน ดูคู่มือกันเลยนะครับ มาดูว่าคู่มือที่ผมจะให้สร้างโรงเรียนเนี่ย ผมได้เตรียมอะไรไว้ให้ คุณต้องทำอะไรต่อ ตรงนี้เราจะได้ทำงานต่อเนื่องกันได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ แต่ผมอยากจะเชิญให้ดูในเมนูหน้า เพราะว่าในเมนูหน้าเนี่ยผมจะแยกย่อยเป็นทีละเรื่องที่ผมเตรียมไว้ให้ แล้วก็แยกย่อยในแต่ละส่วนที่เพื่อนๆต้องทำนะครับ พบกันเมนูหน้านะครับ สวัสดีครับ